สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่อง ตำนานเย่าเหลานะครับ ก็เป็นเรื่อง spin-off แยกออกมาจากเซียวเหยียนหรือสัปยุทธรุฟ้านั่นเอง ความเดิมจากตอนที่แล้ว เย่าเหลาของเราก็เย่าเหลาหรือเล่าเย่าเฉินในเรื่องเรียกเย่าเฉินนะนะก็กำลัง ฝึกปรือนะเพื่อจะไปแข่งขันปรุงยาในรอบยิ่งใหญ่ของตระกูลนะนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon เอช คิว ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บท ที่เก้าเตรียมการ ขณะที่เย่าเฉินกำลังฝึกฝนพลังปราณอย่างหนัก ทางตระกูลเย่าก็กำลังเตรียมการต่างๆสำหรับการแข่งขันปรุงยาครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่โดยมีการเชิญเหล่าผู้นำจากตระกูลต่างๆมารับชมการแข่งขันโดยอวดโฉมเหล่าลูกศิษย์ชั้นยอดของตระกูลเย่าให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในเวลานี้ตระกูลต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับตระกูลเย่าต่างก็เดินทางมาถึงล่วงหน้ากันบ้างแล้ว นอกจากการจัดงานแข่งขันปรุงยาในตระกูลยังเป็นการรวบรวมเม็ดยาต่างๆออกมาวางขายให้สำหรับคนนอกตระกูลสำหรับคนภายในตระกูลถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับยาหายากในระดับสูงต่างๆโดยปกติแล้วยาในระดับสูงของตระกูลเย่าจะถูกส่งออกไปยังภายนอกตระกูลในปริมาณที่จำกัดมีเพียงในระหว่างการจัดการแข่งขันปรุงยาเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้รับยาระดับสูงในปริมาณมากเช่นนี้ยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนก่อนถึงการแข่งขันปรุงยาจะเริ่มต้นขึ้นเหล่าผู้คนก็ได้มีการเตรียมเม็ดยาของตนออกมาวางขายและบรรยากาศภายในตระกูลเย่าก็เต็มไปด้วยความคึกคัก นอกจากนี้บนป้ายต่างๆก็มีการเขียนชื่อร้านเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของร้านต่างๆเช่นเดียวกับเม็ดยาและน้ำอมฤตที่คาดว่าจะสามารถแลกเปลี่ยนกับคนภายนอกตระกูลได้น้ำยาอมฤตเหล่านี้หาได้ยากมากแต่ถ้าหากได้รับสิทธิ์ในการแข่งขันเข้าร่วมการรับชมการแข่งขันปรุงยา เหล่าคนที่อยู่ภายนอกตระกูลก็จะมีโอกาสได้รับยาอมฤตและเม็ดยาที่พวกเขาต้องการโดยจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยเงินหรือทำตามเงื่อนไขของผู้ขายที่พอใจแลกเปลี่ยนสำหรับตระกูลต่างๆที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเข้าสู่การค้าขายของตระกูลเย่าโดยการซื้อขายในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องซื้อขายผ่านคลังสมบัติแต่ยังสามารถนำออกไปในภายนอกตระกูลได้น้ำอมฤตที่ถูกทำขึ้นโดยตระกูลเย่าอาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากและยังสามารถแลกเปลี่ยนยาอายุวัฒนะต่างๆในตระกูลเย่าได้แปลว่าจะเป็นยาในระดับสามหรือต่ำกว่า อีกหนึ่งเหตุผลที่ตระกูลเย่าเปิดการค้ากับคนภายนอกตระกูล นั่นก็คือการผูกมิตรกับทุกฝ่าย และเสริมสร้างพันธมิตร แต่จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อรวบรวมวัตถุดิบที่หาได้ยากจากพื้นที่ต่างๆ แม้ว่าตระกูลเย่าจะแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่กำลังคนในตระกูลก็มีจำกัด มีเพียงการยืมพลังจากหัวหน้าตระกูล หรือแลกเปลี่ยนกับบุคคลภายนอกเท่านั้น ถึงจะสามารถรวบรวมวัตถุดิบหายากและแปลกใหม่ทุกชนิดได้ทั่วทุกมุมโลก ขณะนี้เย่าหลานกำลังเดินไปตามถนน พร้อมกับมองดูชื่อร้านต่างๆเป็นครั้งคราว และมองหาของที่เขาสนใจ นอกจากจะมีการจัดการแข่งขันปรุงยาแล้ว ยังมีการแสดงเม็ดยาต่างๆขึ้นอีกด้วย ดังนั้นของตกแต่งเหล่านี้จึงไม่ได้ถูกแยกออกไป วัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้ล้วนเป็นของหายากทั้งนั้น แม้ว่าส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายจะมาจากคลังสมบัติตระกูล แต่ก็จำเป็นต้องใช้เพื่อการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากทางด้านหลัง ผู้อาวุโสเย่าหลาน เย่าหลานหยุดพร้อมกับหันศีรษะไปมอง ท่านเหลียวหยุน มีอะไรงั้นเหรอ หากมีเรื่องอะไรก็สามารถบอกข้ามาได้เลย ชายคนนี้ก็คือหัวหน้าตระกูลขุนนางที่เป็นพันธมิตรกับตระกูลเย่า ชื่อว่าเหลียวหยุน ในเวลานี้เขาได้เข้ามาพูดคุยกับเย่าหลานด้วยท่าทางกระตือรือร้น ฮะ ได้เลย เย่าหลานพยักหน้า เขาเจอสถานการณ์นี้มามากกว่าหนึ่งครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยทั่วไปแล้ว เย่าหลานจะปฏิเสธที่จะพูดคุยเป็นการส่วนตัว หากผู้ใดต้องการแลกเปลี่ยนเม็ดยาหรือของหายาก จะต้องทำตามกฎเท่านั้น ตระกูลเหลียวมักจะส่งสวยเป็นครั้งคราว และมักจะดูแลตระกูลเย่าเป็นอย่างดี อีกทั้งพวกเขายังมีความสามารถมากมาย เมื่อเดินเข้ามาในตรอกเล็กๆที่ไร้ผู้คน เหลียวหยุนก็กล่าวว่า ข้ารู้มาว่าผู้โสเย่าหลานต้องจัดเตรียมงานอีกมากมาย ดังนั้นข้าขอเข้าประเด็นตรงๆเลยก็แล้วกัน และหากข้าเอ่ยอะไรมากจนเกินไป ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ผู้อาวุโสเย่าหลาน ท่านเหลียวกล่าวมาจริงจังมากเกินไปแล้ว ข้าไม่รู้ว่าตระกูลเหลียวต้องการอะไร แต่ข้าพอจะช่วยเรื่องเล็กๆน้อยๆได้เท่านั้น เย่าหลานคิดว่าตระกูลเหลียวต้องการซื้อยาอายุวัฒนะระดับต่ำจำนวนมาก เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพและรักษาอาการบาดเจ็บ แม้ว่าภายนอกตระกูลเย่าจะไม่มีการขาดแคลนยารักษาทั่วไป แต่ในแง่ของคุณภาพ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างคนภายนอกกับคนภายในตระกูลนั้น พวกเขาถือได้ว่าด้อยกว่ามาก คุณสมบัติของยาอายุวัฒนะระดับต่ำนั้น ไม่ค่อยเป็นที่ต้องการในตระกูลเย่า แต่ใครสามารถซื้อยาอายุวัฒนะระดับต่ำและน้ำยาอมฤตระดับต่ำของตระกูลเย่าได้ ก็จะนำไปขายได้เป็นกำไรมหาศาล ในบรรดาผู้คนตระกูลเย่า นอกเหนือจากลูกศิษย์ของสำนักศึกษาแล้ว ก็ไม่มีใครรู้วิธีปรุงยาอายุวัฒนะระดับต่ำเหล่านี้ การกระทำของเหลียวหยุนได้เรียกว่าไม่เหมาะสมในตระกูลเย่า หากใครต้องการหวังผลกำไรก็ต้องเข้าหาผู้อาวุโสเย่าหลาน ผู้รับผิดชอบในการฝึกฝนศิษย์รุ่นเยาว์ของตระกูล เพื่อที่จะได้รับโอกาสแปดในสิบที่จะได้รับผลกำไรมหาศาลมา แน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้ เย่าหลานก็คุ้นชินกับมันไปแล้ว <coughs> ว่ากันว่าคราวนี้ในการแข่งขันปรุงยาพวกตระกูลขุนนางต่างสนใจเม็ดยาที่มีชื่อว่าเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงแต่ข้าสงสัยว่าเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงนี้เปรียบเทียบกับเม็ดยาระงับลมจันทร์แตกต่างกันอย่างไรเลียวยุนพูดหลังจากไอเบาๆ ท่านเหลียว หากท่านสนใจเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงนี้ มันเป็นยาระดับสามธรรมดาธรรมดาเท่านั้นและไม่สามารถกลั่นออกมาในปริมาณมากได้ ฮะจะกล่าวเยี่ยงนั้นได้เช่นไรเล่าข้าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสเย่าหวานหัวยกย่องยาเม็ดนี้เป็นเม็ดยาระดับสูงสูงสุดของระดับสามและบอกว่ามันเป็นเม็ดยาที่ดีสำหรับผู้ฝึกฝนพลังปราณในการต่อสู้ประเภทเปลวเพลิงเพื่อทะลวงผ่านระดับพลังปราณในขั้นต่อไป ที่ข้ามาปรึกษาผู้อาวุโสเย่าหลานในวันนี้ข้าไม่ได้หวังผลกำไรเพียงแต่ข้าอยากได้เม็ดยานี้ให้กับลูกชายผู้โชคร้ายของข้าเขาติดอยู่ในระดับนักยุทธเก้าดาวมาเป็นสิบปีแล้วนี่อาจเป็นความหวังเดียวของลูกชายของข้า ทันทีที่คำพูดเหล่านี้กล่าวออกมาเย่าหลานก็ขมวดคิ้วเพื่อรักษาความด่างพร้อยของตระกูลเย่าส่วนมากพวกคนเหล่านี้จะถูกปฏิเสธไปและจะไม่อนุญาตให้ทุกฝ่ายมีการติดต่อเป็นการส่วนตัวกับบรรดาตระกูลพันธมิตรในสถานการณ์เช่นนี้หากตระกูลเหลียวต้องการเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงพวกเขาจะต้องติดต่อหัวหน้าตระกูลเสียก่อนหากพิจารณาได้ว่าตระกูลเหลียวเป็นตระกูลที่ต้องพึ่งพาและถือว่าเป็นสมาชิกตระกูลพันธมิตรที่มีอำนาจและไม่ใช่หนึ่งในตระกูลที่ชั่วร้ายหัวหน้าตระกูลอาจยอมมอบเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงให้ ตระกูลเย่ามีเม็ดยาหลายชนิดที่สามารถใช้ทะลวงพลังปราณได้แต่การกลั่นยาเม็ดยาเหล่านั้นต้องใช้พลังเป็นอย่างมากและความต้องการของเม็ดยาก็สูงมากขึ้นในทุกๆปีตระกูลเย่าจึงปล่อยเม็ดยาประเภทนี้ออกไปภายนอกเพียงหนึ่งหรือสองเม็ดต่อปีเท่านั้นไม่เพียงแต่จะกลั่นยาประเภทนี้ออกมาได้ยากมากแล้วอัตราความสำเร็จก็ยังต่ำมากอีกด้วยที่สำคัญกว่านั้นคือวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการกลั่นยาแม้แต่ตระกูลต่างๆภายนอกก็ยังไม่สามารถหาวัตถุดิบการกลั่นยามาได้เลย แม้ว่าเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงจะมีผลในการทะลวงระดับพลังลมปราณแต่ก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะประสบความสำเร็จแต่อย่างน้อยเม็ดยานี้ก็ยังเป็นความหวังให้กับใครหลายๆคนที่ต้องการมันจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงเป็นผลงานของเย่าเฉินในการประลองการแข่งขันปรุงยาในรอบคัดเลือกและไม่มีใครในตระกูลเย่าที่สามารถกลั่นเม็ดยานี้ออกมาได้ หากต้องการได้รับเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงก็มีอีกวิธีก็คือต้องติดต่อกับเย่าเฉินโดยตรงหากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปด้วยสถานะและความแข็งแกร่งของตระกูลเหลียวในปัจจุบันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะคว้าเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงเอาไว้ได้จะต้องดูว่าตอนนี้เย่าเฉินนั้นเต็มใจจะกลั่นเม็ดยาให้หรือไม่ ตระกูลเย่าพวกเขาไม่มีทางบังคับสมาชิกตระกูลคนไหนให้กลั่นยา เอาละเอาละข้าเข้าใจแล้วข้าจะแนะนำให้ท่านรู้จักเย่าเฉินเมื่อมีโอกาสแต่ท่านควรรู้ว่าควรเตรียมอะไรไว้บ้าง ผู้อาวุโสเย่าหลานโปรดวางใจข้าจะไม่มีวันทำให้ท่านผิดหวังข้าขอขอบคุณผู้อาวุโสเลียวหยุนมีความสุขมากหลังจากขอบคุณเย่าหลานหลายครั้งเขาก็บอกลาและเดินจากไป ในช่วงเวลานี้เย่าเฉินไม่ได้มาที่สำนักศึกษาเลยและหลัวซูก็กล่าวว่าเขาไม่ได้พบเย่าเฉินมาครึ่งเดือนแล้วเย่าหลานส่ายหัวในความสันโดษของเย่าเฉินด้วยคุณสมบัติของเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงจะถูกตระกูลเก็บไว้ในสายตาของเหล่าผู้พิทักษ์คลังสมบัติตระกูลในอนาคตทรัพยากรจำนวนมากอาจจะถูกมอบให้เย่าเฉินหากเขาชนะการแข่งขันสิ่งแรกที่เย่าเฉินต้องทำให้ได้เร็วที่สุดก็คือการสร้างรากฐานด้วยเคล็ดวิชาเปลวเพลิงสามดอกจากนั้นจึงมอบเคล็ดวิชาเปลวเพลิงที่ดีที่สุดให้จากคลังสมบัติตระกูลไปฝึกฝนต่อไป เย่าหลานสามารถจินตนาการได้ว่าเป้าหมายของเย่าเฉินคืออะไรมันไม่ใช่การมีโอกาสในอนาคตที่สดใสแต่คือการเป็นที่หนึ่งในตระกูลเย่าเพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงของตระกูลเขาและสลักชื่อไว้บนแท่นศิลาของบรรพบุรุษตระกูลดังนั้นผลการคัดเลือกจึงมีบางคนไม่พอใจและบางคนก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเย่าหยุนเย่าหยุนที่ถูกบีบให้หลุดจากแปดอันดับแรกความเจ็บปวดนี้ราวกับว่ามียาพิษกัดอยู่ในใจตลอดเวลาณที่แห่งหนึ่ง พี่เฟิงข้าเองที่ไร้ความสามารถในเวลานี้เย่าหยุนกำลังก้มศีรษะลงและยืนอยู่ตรงหน้าชายหนุ่มรูปร่างสูงใบหน้าของชายหนุ่มราวกับหยกขาวและดวงตาเรียวเล็กของเขาโค้งงอราวกับว่ากำลังยิ้มชายหนุ่มหน้าขาวคนนี้เป็นผู้นำคนใหม่ของตระกูลสายเลือดหลักเย่าเฟิงซึ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเมื่ออายุได้สิบหกปี มันไม่ได้สำคัญเดิมทีข้าหวังให้เจ้าอยู่ที่แปดอันดับแรกแต่ข้าไม่คิดว่าเย่าเฉินจะคิดเม็ดยานั้นขึ้นมาเองได้ ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไร แต่ความสามารถของเย่าเฉินก็เป็นความจริง ข้าไม่ตำหนิเจ้าหรอกเย่าหยุนยังคงไม่กล้าเงยหน้าและเพียงแค่พูดว่า พี่เฟิง ท่านได้เชิญเย่าเฉินเข้าร่วมกลุ่มเราหรือไม่ ฮ่าเนื่องจากเย่าเฉินทำให้เจ้าล้มเหลวในการเข้ารอบดังนั้นข้าจึงก็ไม่ค่อยชอบเขาอยู่แล้ว แต่ข้าก็ยังต้องเชิญเขาตามธรรมเนียมของตระกูล เขานั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าเด็กเหลือขอคนหนึ่ง แค่โชคดีเรื่องปรุงยาเพียงนิดเดียว ตราบใดที่เจ้าทำสิ่งต่างๆให้ข้าผลประโยชน์ในอนาคตจะต้องเป็นของเจ้าอย่างแน่นอนเย่าเฟิงกล่าวเย่าหยุนพยักหน้าด้วยสีหน้าขอบคุณและพูดน้ำเสียงมุ่งมั่นไม่กี่คำก่อนที่เขาจะเดินจากไปเมื่อเย่าหยุนจากไปดวงตาที่ยาวและแคบของเย่าเฟิงก็กระพริบอยู่ครู่หนึ่งแสดงให้เห็นแววตาที่เฉียบคมและมุมปากที่ขยับก่อนจะพึมพำออกมาว่า เย่าเฉิน ข้ารู้มาว่าต้นตระกูลของเจ้าถูกบันทึกไว้บนแท่นศิลาบรรพบุรุษด้วยนี่ ช่างน่าสนใจจริงๆเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครึ่งเดือนผ่านไปในพริบตาสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็คือเย่าเฉินซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากทุกฝ่ายเขาไม่ออกมาจากโลกภายนอกเลยในเวลาครึ่งเดือนจริงๆแล้วไม่มีใครได้เห็นเย่าเฉินอีกเลยตลอดทั้งเดือน วันนี้เป็นวันจัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการทั่วทั้งตระกูลเย่าเหมือนเทศกาลปีใหม่ทุกครัวเรือนต่างแขวนโคมไฟหลากสีสันไว้หน้าบ้านสำนักศึกษารวมถึงแท่นศิลาบรรพบุรุษประจำตระกูลณลานประลองการแข่งขันตรงกลางเป็นชื่อของผู้นำตระกูลเย่าแท่นผู้อาวุโสต่างๆและที่นั่งเต็มไปด้วยวีรบุรุษจากทั่วทุกมุมโลกที่มาร่วมชมการแข่งขันในครั้งนี้ ด้านหน้าแท่นศิลามีหม้อปรุงยาหลายร้อยใบวางอยู่ถัดจากหม้อปรุงยาในแต่ละใบก็มีโต๊ะหินที่มีวัตถุดิบต่างๆวางอยู่บนนั้นการแข่งขันปรุงยาประจำตระกูลแตกต่างจากการแข่งขันปรุงยาของสำนักศึกษาเป็นอย่างมากวัตถุดิบส่วนใหญ่จะให้มีการแข่งขันกันจะเป็นวัตถุดิบที่ล้ำค่าได้เตรียมไว้อย่างพิถีพิถันอนาคตของเย่าเฉินขึ้นอยู่กับการแข่งขันในครั้งนี้โอกาสที่จะชิงตำแหน่งสูงสุดเพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นเพื่อที่จะได้รับเคล็ดวิชาดีๆและสิ่งของอีกมากมาย เย่าเฉินสามารถฝึกวิชาเปลวเพลิงสามดอกแล้วเปลี่ยนไปใช้เคล็ดวิชาอื่นเพื่อเพิ่มพลังปราณในขั้นตอนต่อไปได้แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดพบเห็นเย่าเฉินเลยแม้แต่ตระกูลต่างๆที่มีอิทธิพลและมีทรัพยากรมากมายก็ไม่สามารถติดต่อกับเขาได้ด้วยเหตุนี้ในสายตาของผู้อาวุโสคนอื่นในตระกูลและนอกตระกูลจึงมองว่าเย่าเฉินกลายเป็นคนเย่อหยิ่งและเป็นแค่เด็กหลงตำแหน่งที่ได้มาแบบโชคช่วยเท่านั้น เย่าเฉินคนนั้นไม่ได้ตกใจกลัวแล้วหนีไปแล้วเหรอ มันเป็นแรงกดดันที่มากเกินไปสำหรับเขาที่ต้องการจะเป็นที่หนึ่งในการแข่งขันของตระกูล เย่าหลานเหลือบมองเย่าถูเบาๆและพูดว่า จะมาหรือไม่เย่าเฉินเขาจะเป็นคนเลือกเองหลังจากพูดจบเย่าหลานก็เดินไปที่แท่นของผู้อาวุโสซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเย่าเฉินยังเป็นลูกศิษย์ของตระกูลเย่าไม่ว่าเย่าเฉินจะมีนิสัยอย่างไรเขาก็ทำได้เพียงยิ้มและยิ่งไปกว่านั้นตอนที่เย่าเฉินขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นแต่เขากลับไม่ได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลหรือใครเลยดังนั้นอย่าได้คาดหวังว่าเย่าเฉินจะเป็นคนง่ายและอย่าคิดว่าเย่าเฉินจะเป็นคนดีในความเป็นจริงทุกวันนี้ก็มีข่าวเชิงลบมากมายเกี่ยวกับเย่าเฉินในตระกูลเย่าเลียวหยุนที่เคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพลังปราณที่ไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ของเย่าเฉินและการสร้างความอับอายต่อครอบครัวเลียวหยุนมักจะรู้สึกว่าข่าวลือเหล่านี้ไม่เป็นความจริงพวกเขาน่าจะเผยแพร่ข่าวลือจากใครบางคนที่มีความอิจฉาและดูเหมือนว่าจะถูกแพร่ออกไปทั่วทั้งตระกูลแล้วแต่สองสิ่งนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเลียวหยุนจุดประสงค์ของเขาก็คือเพียงได้เม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงส่วนเย่าเฉินจะเป็นคนแบบไหนเขาก็ไม่สนใจ ยิ่งเย่าเฉินมีคนไม่ชอบมากขึ้นเท่าไหร่ ความเป็นไปได้ที่เลียวยุนจะได้รับเม็ดยาเปลวเพลิงพยัคฆ์สีม่วงก็ยิ่งมีสูงขึ้นมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา หากสังเกตจริงๆ คนเดียวที่กังวลเกี่ยวกับเย่าเฉินน่าจะเป็นตระกูลหลัวและลูกชายของเขา ในเวลานี้หลัวปิงนำกองทหารของเขาเข้ารักษาความเงียบสงบเรียบร้อยในทุกพื้นที่ หลัวปิงสังเกตการไปรอบๆ และเมื่อมองไปที่นั่งของตระกูลผู้อาวุโส ได้เห็นว่าผู้อาวุโสเย่าวานหัวกำลังยืนพูดคุยกับผู้นำตระกูลต่างๆ จากสถานการณ์นี้เห็นได้ชัดว่าน่าจะใกล้ถึงเวลาเปิดการแข่งขันปรุงยาอย่างเป็นทางการแล้ว หลัวซู ได้ไปหาเย่าเฉินหรือยัง หลัวปิงขมวดคิ้วและถามหลัวซาน เมื่อการแข่งขันปรุงยากำลังจะเริ่มต้นขึ้น และก็ยังไม่เห็นเย่าเฉินมาถึง ท่านพ่อ ให้ข้าไปตามเย่าเฉินเถอะ หลัวซานกล่าว หากหลัวปิงทำเช่นนั้น ก็จะไม่เหมาะสมในฐานะหัวหน้าของผู้พิทักษ์ หากส่งหลัวซานออกไปในเวลานี้ จะไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอน แต่แล้วในทันใดนั้นเอง ร่างสองร่างที่อยู่ห่างไกลก็ได้ปรากฏขึ้น เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่เก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ก็กำลังจะเริ่มต้นการแข่งขันปรุงยาครั้งยิ่งใหญ่นะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
Time to party. Time to party. Time to party. Let's